สเปรย์กัญชงอ่ะบางคนฉีดแต่ปากนะซื้อไป5 ขวดก็สเปรย์แต่ปากก็คิดว่าฆ่าโควิดอย่างเดียวเนาะมันไม่ใช่นะคะพอบอกว่ามันไปฉีดตรงไหนมันก็ที่เราปวดนะคะมันลดการอักเสบฉีดกันใหญ่เลยนะคะเส้นเลือดขอดนะคะให้แชร์ประสบการณ์นะคนเส้นเลือดขอดที่ฉีดเข้าไปนะเขาเป็นแบบไหนบ้างมันดีขึ้นนะคะหลายจุดว่าเส้นเลือดขอดก็เกิดจากการอักเสบเห็นไหมคะคือถ้าเกิดเรามาในห้องนี้นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วสเปรย์กัญชงอ่ะมันใช้กับอะไรได้บ้างแม้แต่สิวนะคะบางคนก็เป็นสิวที่หน้านะบางคนก็ขวดที่เหลือแล้วนะคะเจือจางสเปรย์เข้าไปที่หน้านะคะหน้ายังดีเลยนะคะเพราะว่ามันช่วยลดการอักเสบนะคะใครที่มีสิวอักเสบนี่สเปรย์เข้าไปเลยนะคะมันช่วยเรื่องลดการอักเสบนะคะสเปรย์กัญชงนี่ช่วยเหลือคุณได้เยอะจริงๆเลยนะสเปรย์กัญชงนี่ มันไม่ใช่ mouth spray ที่ไปฉีดเฉพาะฆ่าไวรัสในปากของเราหรือลดกลิ่นปากแค่นั้นเองนะคะ มันยกระดับขึ้นมาช่วยเราได้เยอะแยะนะคะเรื่องแบบนี้เราต้องกระจายนะเราไอ้พืชสมุนไพรบ้านเราที่ดีๆนะคะแล้วก็มันเป็นอาหารด้วยนะคะอาหารใช้อาหารในการเป็นยาใช้สมุนไพรพื้นบ้านของเรานะคะคือจริงๆรัฐบาลเขาสนับสนุนนะคะที่ให้ประชาชนคนไทยใช้อาหารในการเป็นยาเนาะเพราะฉะนั้นเรากระจายนะเราไม่ได้เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าเพราะเราพูดเรื่องอาหารนะคะเราพูดเรื่องอาหารในการบำบัดนะอาหารในการดูแลเซลล์เราไม่พูดเรื่องการรักษาเราตัดไปเลยนะคะเราพูดเรื่องอาหารในการดูแลเซลล์เพราะร่างกายของเรานะคะถ้าเกิดใครรู้นะร่างกายของเราอ่ะมันไม่มีอะไรมากหรอกนะคะถ้าเกิดว่าดูแลมันมีความสมดุลของอาหารหลักห้าหมู่มันก็ไม่ป่วยนะคะแต่ที่มันป่วยเพราะหนึ่งเราไปดันแป้งกับน้ำตาลเยอะเกินไปเอาสารพิษสารเคมีป้อนเข้าไปนะคะ เอาสารพิษสารเคมีป้อนเข้าไปนะคะเอาเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากป้อนเข้าไปผักผลไม้ที่มีประโยชน์เราก็ไม่ได้ทานนะคะแล้วการปรุงอาหารของเราก็ผิดรูปผิดท่านะมีแต่น้ำมันผัดเข้าไปน้ำมันผัดมันจะมีโอเมก้า6เยอะนะ โอเมก้า6โอเมก้า6นี่คือไขมันที่จำเป็นเนี่ยจะให้ความรู้นิดหนึ่งนะคะ ร่างกายของเราอะนะคะคือจริงๆแล้ว มันประกอบด้วยอาหาร5หมู่นะคะ อีกหมู่หนึ่งก็หมู่ไขมันนะไขมันทุกคนก็ไม่ต้องการรับประทานเพราะกลัวเป็นโรคไขมันแต่มันมีไขมันอย่างหนึ่งที่เราต้องรับประทานเข้าไปเขาเรียกไขมันดีนะคะไขมันดีก็เขาเรียกทางการแพทย์โอเมก้า3 6แล้วก็9นะคะ ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดโอเมก้า3 6 9ไขมันดีนี้มันไปทำอะไรนะคะมันเป็นเยื่อหุ้มเซลล์เลยนะมันเป็นเยื่อหุ้มเซลล์เลยของเราเลยทีนี้ในกรณีที่ โอเมก้า3ตัวนี้นะคะ ไอ้6กับ9มันมีเยอะในอาหารที่ผัดผัดทอดทอดของเรานี่แหละ มันมีเยอะจริงๆร่างกายต้องการไม่เยอะแต่ถ้าเกิดมันมีเยอะจนเกินไปมันเกิดความไม่สมดุลของโอเมก้า3นะคะโอเมก้า3เนี่ย ก็คือเป็นไขมันดี ปกติเขาต้องบอกว่าสัดส่วนนะคะ ระหว่างโอเมก้า3กับโอเมก้า6นะคะประมาณ1:4แต่ปรากฏว่าในภาวะปัจจุบันอ่ะเราได้โอเมก้า6เยอะมากเลยนะคะโอเมก้า3นี่จะได้น้อย เพราะว่าการเข้าถึงโอเมก้า3นี่คือมันเข้ายาก โอเมก้า3อยู่ในน้ำมันปลาหรือในน้ำมันตับปลานู่นนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ได้ทานบางครั้งนะคะ แต่มันจะมีอยู่ในพืชนะคะ ในพืชแต่ว่าวิธีการสกัดออกมานี่คือมันจะได้น้อย โชคดีมากเลยจริงๆอาจารย์ศึกษาลึกนะกำลังภาวนาว่าให้บริษัทไงของเรานะคะ สกัดจากเนื้อน้ำมันกัญชงอ่ะที่อาจารย์เคพูดคือสุดยอดเป็นอาหารสมองมันเป็น superfood อ่ะ คือโอเมก้า3อ่ะที่ในกัญชงอ่ะ มันมีสูงมากนะในเมล็ดมันเลยนะเมล็ดกัญชงอ่ะมันจะมีโอเมก้า3สูงมากๆเลยนะอาจารย์พูดทุกวันจนกระทั่งบริษัทผลิตได้แน่นอน เพราะโอเมก้า3ตัวนี้มันโคตรดีมากๆเลยนะ เวลามันเป็นอาหารสมองมันเป็นอาหารบำบัดไงมันเป็นไขมันดีเวลาเราทานเข้าไปแล้วอ่ะมันไปปรับสมดุลระหว่างโอเมก้า3กับโอเมก้า6ในสัดส่วนที่พอเหมาะร่างกายลดการอักเสบหมดเลยนะแล้วฉีดสเปรย์กัญชงเข้าไปด้วยโอ้ยพวกท่านไม่ต้องพูดเรื่องโรคเรื้อรังนะมันไม่ต้องไปหาสมุนไพรที่ไหนแล้วมันอยู่ในกัญชงของเรานี่แหละนะคะเพราะว่าเวลามันไปเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะโอเมก้า3อ่ะ มันจะลดการอักเสบทั่วร่างกายเม็ดเลือดขาวก็เหมือนกันเขาก็เป็นเซลล์เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีโอเมก้า3เข้าไปนะคะเม็ดเลือดขาวก็จะแข็งแรงเพราะว่าเขาจะไม่อักเสบนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ถ้าเกิดเรามีโอเมก้า6เยอะไปเกาะที่เซลล์โดยที่ว่าเราไม่ทานโอเมก้า3เข้าไปเลยนะเซลล์ของเราเกิดการอักเสบหมดเลยก็จากการที่เรารับประทานของที่มันผ่านน้ำมันนะคะต่อไปนะเวลาฟังอาจารย์นะใส่น้ำนะ ผัดกับน้ำบ้างไม่ได้ใส่น้ำมันนะตัวนี้มันจะไปเพิ่มโอเมก้า6แล้วก็ร่างกายของเราเกิดการอักเสบหมดเลยทำไมคนไทยเป็นมะเร็งเยอะทำไมคนไทยป่วยเยอะด้วยโรคเรื้อรังก็วิธีการรับประทานอาหารของเรานี่แหละค่ะคือรับประทานอาหารในลักษณะที่เขาเรียกว่า ของที่ผ่านน้ำมันของที่ผัดและของที่ทอดตัวนี้ก็ตายไปครึ่งแล้ว ช่วงนี้มันจะไปทำให้เซลล์อักเสบหมดเลยนะเซลล์อักเสบหมดเลยนะคะที่เราคือไปดูอาหารของคนไทยในภาวะปัจจุบันนะอาจารย์เคยสำรวจร้านอาหารอาจารย์ตกใจมากเลยนี่ทำไมที่คนไทยของเราจึงป่วยเยอะไปดูอาหารไม่มีอะไรที่ถูกสุขลักษณะเลยนะคะของทอดของมันของผัดน้ำมันเกือบทั้งหมดเลยนะคะไม่เห็นอาหารที่มีสุขภาพเลยที่จริงเราทำได้มันก็ไม่ได้ยากนะถ้าเกิดว่าได้รับความรู้จากอาจารย์เยอะๆนะคะเราจะดูแลสุขภาพกันแบบ ง่ายๆค่ะแบบให้ของเราอ่ะนะคะทุกท่านนะคะคือฟังอาจารย์แล้วนะคะแล้วถ้าเกิดไปปฏิบัตินะคะเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยแม้แต่คนที่เป็นไขมันพอกตับนะถ้าเกิดปฏิบัติตามอาจารย์เรื่องอาหารการกินหรือหลายๆเรื่องนะคะ ท่านแทบจะไม่ต้องทานยาเพราะทำไมอาจารย์พูดแบบนี้อาจารย์ทำมาหมดแล้วนะอาจารย์เปิดห้องนะคะไม่ใช่100นะอาจารย์เปิดห้องคนประมาณเกือบ300อ่ะในการที่จะให้ดูแลสุขภาพแล้วก็สอนยาเม็ดนี้แหละช่วยเหลือคนได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะมันเห็นผลเชิงประจักษ์คนที่ไม่ป่วยก็ไม่ป่วยไปเลยนะคนที่ป่วยแล้วก็ลดยากันเป็นแถวนะแม้แต่คนที่เป็นโรคไตนะคะระดับ4มันยังถอยมาเลยถ้าเกิดดูแลเรื่องอาหารการกินนะ เพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องที่ทรงพลังมากๆนะคะเราเชิญมาเลยคนที่ป่วยถามอาจารย์ได้หมดเลยนะคนที่ป่วยนะบางคนพ้นที่ป่วยนี่ทุกข์ทรมานมากเลยไปโรงพยาบาลนะคะพอหมอบอกว่าชื่อโรคเราก็ไม่เข้าใจเราก็จินตนาการไปโรคเราเป็นแบบโน้นโรคเราเป็นแบบนี้หมอก็บางครั้งเขาไม่มีเวลาเราอย่าโทษเลยเพราะเราป่วยกันเยอะไงป่วยกันจนล้นไปดูที่โรงพยาบาลอะ ที่อาจารย์อยู่ไม่มีที่จอดรถ แล้วโรคทั้งหมดไม่ใช่โรคอะไรหรอกโรคกูทำเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นโรคที่รักษาได้เองด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะไม่ใช่หมอให้ยาแค่รับอาการแค่นั้นเองแล้วมันจะหายได้ยังไงนะเราก็ไปพึ่งหมอหมอก็หนักนะบางคนก็โกรธหมอว่าหมอไม่พูดหมอไม่จาหมอพูดเร็วหมอพูดไม่เพราะหมอเหนื่อยพยาบาลก็เหนื่อยเพราะว่าเราเทเข้าไปที่โรงพยาบาลหมดเลย เวลาป่วยก็ให้หมอนะคะหมอให้ยาอะไรก็กินเข้าไป พึ่งหมอมีความศรัทธาหมอหมดเลยนะคะคือมันเป็นแนวคิดที่บางครั้งเราศรัทธาในเรื่องที่เป็นความเชื่อที่ถูกไม่มันโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุที่มันน่ากลัวมากที่สุดนะคะอันนี้อาจารย์คุยนะเหตุที่น่ากลัวมากที่สุดคืออันที่หนึ่งคือประชาชนศรัทธา หมอกับพยาบาลนะคะศรัทธามาก นะศรัทธามาก พอศรัทธามากเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่ทำอะไรเลยเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเองนะไม่ศึกษาข้างนอกเลย เอาแต่ว่าหมอบอกว่า1คือ1หมอบอกว่า2คือ2หมอบอกว่า3คือ3นะแต่ดันเวลาไปโรงพยาบาลหมอไม่ได้บอกเราเพราะหมอยุ่งพยาบาลไม่ได้บอกเราเพราะพยาบาลยุ่งกลายเป็นว่าเราไปสมมติท่านลองไปถามดูนะอาจารย์เคยสัมภาษณ์นะอาจารย์เคยสัมภาษณ์เวลาคนป่วยที่ไปที่โรงพยาบาลนะ อาจารย์สัมภาษณ์วันนี้ สมมติคนที่เป็นเบาหวานอาจารย์เคยถามนะกับความดันนะคะ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรในการดูแลโรคความดันของท่านท่านคิดว่าความดันเกิดจากอะไร แล้วคิดว่าไอ้ความดันตัวนี้มันจะดูแลมันจะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ ชาวบ้านตอบนะอาจารย์ตกใจมากเลยนะ ชาวบ้านก็ตอบว่าหมอ เป็นความดันเบาหวานน่ะ เขาเป็นกันทั้งหมู่บ้าน ใครไม่เป็นความดันเบาหวานก็เชยได้แหละหมอ แต่คนที่เป็นความดันเบาหวานก็ไปโรงพยาบาลกินยาหมอไปต่อเนื่องทุกคนก็กินยาเหมือนกันหมดเลย แล้วเป็นคำตอบที่เหมือนเหมือนกันเยอะมากเลย พอเราไปดูปั๊บ ถ้าเกิดความคิดของชาวบ้านบอกว่าทุกคนที่เป็นความดันเบาหวานเป็นโรคทั่วไปไปแล้วแหละ ใครไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานนะเข้าชุมชนไม่ได้เพราะทุกคนเป็นความดันเบาหวานไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้พอถ้าเกิดเป็นความคิดความเชื่อเขาผิดเข้าไปอีก เขาบอกว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานกินยาหมอเพียงพอแล้ว กลายเป็นว่าเขาพึ่งหมอด้วยความศรัทธาไง ก็หมอกับโรงพยาบาลมันดังไม่ใช่เหรอแผนปัจจุบันใครจะไปรักษาตัวเองกันอยู่ โอ้ยหมอจัดยาให้ทุกวันก็คือจบคิดว่าตัวเองจะหายคิดว่าตัวเองจะปลอดภัยเป็นความคิดที่ผิดมากเลย เพราะจริงๆแล้วอะนะคะ หมอเราก็อย่าโทษนะโรคเรื้อรังพวกนี้เราก็อย่าโทษหมอนะเพราะว่าหมอก็ไม่มีเวลาเพราะเราเข้าไปเยอะมากจนเกินไปนะ แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าการกินยาตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่ทางรอดของเรานะ มันไม่ใช่ทางรอดของเรานะบางคนก็เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตมีโรคแทรกซ้อนเดี๋ยวอาจารย์จะสอนไทม์ไลน์ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ในเมื่อเรามีความเชื่อ ทุกคนว่ากินยาของหมอเพียงพอแล้วนะก็ไม่ยอมมาปรับพฤติกรรมของตัวเองที่อาจารย์พูดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการออกกำลังกายการพักผ่อนการขับถ่ายนะคะหรือ การที่จะทำให้อารมณ์ของตัวเองดีมันเป็นการช่วยเหลือสุขภาพเขาไม่ปฏิบัติมันไม่หนักพอไง เพราะเราจะไปโทษประชาชนไม่ได้ประชาชนขาด นะประชาชนขาดความรู้เส้นทางของการป่วยแล้วมันจะโดนฝังหัวมาตลอดเวลาเลยนะคะว่า เวลาเป็นความดันเวลาเป็นเบาหวานหรือโรคเรื้อรังต่างๆต้องไปหาหมอกินยากันตลอดชีวิตถ้างั้นยกชีวิตให้หมอเลยเรื่องการเจ็บป่วย นะคะยกชีวิตให้หมอเลยเรื่องการเจ็บป่วย ทีนี้มันเกิดปัญหาช่องว่างเยอะแยะที่ทำไมโรคพวกนี้มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยในภาวะปัจจุบันนะคะไม่เป็นไรได้ยินเสียงบ้างเพราะมันอยู่รีสอร์ทคนโน้นอาบน้ำคนที่อาบน้ำเมื่อกี้หลีกหาช่องทางนะจะไปหน้ารีสอร์ทก็เสียงดังก็คุยกันก็กำลังสนุกสนานกับไอสารตัวนี้กันเพราะเขามีความรู้สึกเขาไปใช้แล้วมันเห็นผลหลากหลายอะเวลาเขาได้ฟังความรู้จากอาจารย์แล้วก็ตื่นเต้นก็ไปฉีดทุกๆจุดเลยที่ปวดที่เมื่อยที่สารพัดของเขาอะนะคะแล้วก็ตื่นเต้นก็มาแชร์กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ในเรื่องความเชื่อของเขา พอเป็นแบบนั้นนะคะเขาก็กินยาตลอดเอาท่านดูเส้นทางนะ ก็อาจารย์บอกแล้วว่าโรคเรื้อรังทั้งหมดอ่ะที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากความเสื่อมของเซลล์เกือบทั้งหมดเลยนะทำให้เซลล์เขาเสื่อม พอเซลล์เสื่อมเสร็จแล้วเซลล์มันก็ทำงานไม่ได้มันก็ป่วยก็เกิดอาการของโรคต่างๆความดันเบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตหมดแหละ นะคะ ทีนี้ในเมื่อเขาต้นเหตุของมันมันเกิดจากพฤติกรรมของเราเกือบทั้งหมด นะคะเกิดจากพฤติกรรมเรื่องอาหารการกินที่อาจารย์เคยคุยถ้าเกิดใครฟังแล้วนะ เรากินพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกของหวานเยอะล้นของพวกผัดอะไรพวกนี้นะคะเป็นอาหารที่ทำให้เซลล์เกิดการอักเสบหมดเลยนะ เรากินเข้าไปในเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเรากินยาหมอเอาสมมุติคนบางคนที่กินยาหมอแล้วก็ยังไม่ควบคุมเรื่องอาหารการกินกำลังกายก็ไม่ออกเครียดก็เครียดขี้ก็ไม่ออกอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็กินยาหมอคิดว่าปลอดภัยแล้วนะคะ มันจะอยู่ได้ยังไง ยาหมอนะคะถ้าเกิดเป็นโรคความดันหรือเบาหวานนะเขาไปกันแค่ว่าถ้าเกิดเบาหวานนะคะเขาฉีดอินซูลินเป็นการชั่วคราวนะจริงๆรับอาการนะคะไม่ใช่ไปรักษาเซลล์ตับอ่อนอะไรเลยนะคะ ฉีดถ้าไม่มีอินซูลินก็ฉีดอินซูลินให้ไปนะคะไม่มีอินซูลินก็คือฉีดอินซูลินเข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะ พอฉีดอินซูลินเข้าไปนะคะวันไหนที่ไม่ได้ฉีดน้ำตาลมันก็สูงขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะเป็นการแก้ไขที่เขาเรียกว่าเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุทีนี้คนไข้ก็ประมาทคิดว่าได้ยาของหมอแล้วนะคะก็ปฏิบัติไปเรื่อยโดยที่ว่าไม่สนใจเลยว่า จริงๆต้นเหตุของโรคมันอยู่ที่ตัวเราเกือบทั้งหมดเลยเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนนอนหลับการขับถ่ายความไม่เครียดหรือการนอนหลับนะคะ ทีนี้เวลาให้ยาหมอแต่เราไม่มาปรับพฤติกรรมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อาจารย์บอกว่ายา6 เม็ดนะคะ มันเป็นเรื่องนะสิเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรายังกินปัจจัยนำเข้าอ่ะก็คือไอ้ตัวก่อโรคอ่ะไปเรื่อยๆเยอะด้วยบางคนกินยาหมอแล้วสบายใจนะว่าเราไม่เป็นอะไรแล้วนะพึ่งหมอไปแล้วนะคะยังกินแป้งเยอะน้ำตาลเยอะยังกินของที่เขาเรียกว่าผ่านการอะไรอ่ะการผัดการทอดนะคะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นอนก็ไม่หลับนะคะเครียดก็เครียดถ่ายก็ไม่ออก สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคือไอ้ตัวก่อโรคมันเข้าไปเยอะจนเกินไปไงไอ้ตัวก่อโรคพวกนี้ถ้าเกิดเป็นแป้งแล้วก็น้ำตาลน่ะนะคะมันจะเก็บเป็นไขมันส่วนเกินไขมันตัวนี้ตัวอาละวาดตัวอลเวงนะคะไขมันพวกนี้นะคะมันก็จะไป จุดแรกเลยนะไขมันพวกนี้ไปก่อตับนะคะอันที่หนึ่งคือเขาจะไปก่อตับ แล้วก็พอแล้วลงมาที่ช่องท้องแล้วก็มันทะลุเข้าไปที่เส้นเลือดทุกระบบของเราเลยนะทีนี้มันจะกลายเป็นเลือดอันแรกเลยจากการกินของเราเส้นทางถ้าเกิดการก่อโรคนะคะพอเป็นไขมันเสร็จแล้วต่อไปนะคะไขมันพวกนี้ก็จะกลายเป็นโรคความดันเพราะว่าไขมันพวกนี้มันจะเข้าสู่กระแสเลือดพอเข้าสู่กระแสเลือดปั๊บนะคะมันจะไปเขาเรียกว่า ไปทำให้เส้นเลือดเกิดการอักเสบทั่วระบบร่างกายนะพอเส้นเลือดเกิดการอักเสบปั๊บเส้นเลือดมันก็แข็งนะพอแข็งเสร็จแล้วบางทีมันก็บวมพอบวมเสร็จแล้วมันทำให้รูของเส้นเลือดมันตีบมันตันรูมันเล็ก นะพอรูเล็กเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นโรคความดันเพราะหัวใจมีหน้าที่ในการปั๊มเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็กลายเป็นโรคความดันนะคะถ้าเกิดเรายังไม่ปรับพฤติกรรมขณะที่กินยาหมออยู่นี่แหละคือมันล้น ร่างกายเรายังโดนทำลายอยู่ว่ายาหมอบอกเลยว่าแก้ที่ปลายเหตุ สุดท้ายเรายังไม่ปรับพฤติกรรมนะคะ ก็ปรากฏว่าถึงแม้บางคนหลายคนที่อาจารย์ไปตรวจดูนะคะกินยาความดันของหมอกินยาเบาหวานของหมออยู่นะคะกินยาความดันกินยาเบาหวานของหมออยู่นะคะก็ปรากฏว่า ไปวัดความดันความดันยังเกินนะคะไปวัดน้ำตาลน้ำตาลยังเกินแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า ผู้ป่วยบางคนนะคะไม่ได้ไปหาหมอด้วยนะคะ ก็ปรากฏว่าขณะที่เขากินยาความดันเบาหวานอยู่โรคเขายังทำลายเขาอยู่เขาปลอดภัยที่ไหน เพราะว่ามันล้นไงพอมันล้นเสร็จแล้วแสดงว่าเซลล์ของเขายังโดนทำลายนะคะยังโดนอักเสบอยู่อีกเลยนะคะพอสุดท้ายแล้ว เวลาไปโรงพยาบาลนะคะหมอต้องเพิ่มยาท่านสังเกตไหมคือหมอเพิ่มยา นะคะหมอเพิ่มยาก็แสดงว่าพอเพิ่มยาเสร็จแล้วท่านทราบไหมว่าการเพิ่มยาแผนปัจจุบัน ยาแผนปัจจุบันทุกตัวที่อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าไม่มียาตัวไหนไม่มี side effect หรืออาการแทรกซ้อนเลยทุกตัวมันจะไปมีผลกระทบต่อตับต่อไตของเราเกือบทั้งหมดนะคะก็เพิ่มยาสูงขึ้นไปนะคะพอเพิ่มยาสูงคนไข้ก็สบายใจหมอปรับยาให้แล้วไอ้ฉันเป็นความดันฉันเป็นน้ำตาลสูงหมอปรับยาให้แล้ว คือเวลาไปโรงพยาบาลบางครั้งอย่าไปโทษหมอกับพยาบาลนะเขาไม่มีเวลาอธิบายว่าบางทีหมอก็พูดปรับพฤติกรรมนะปรับพฤติกรรมนี่น้ำตาลสูงนะพยาบาลก็ดังแป๊ดแป๊ดแป๊ดน้ำตาลสูงนะความดันสูงนะปรับพฤติกรรมแต่ไม่ได้อธิบายให้คนไข้เข้าใจ รายละเอียดว่าแล้วกลับไปปรับพฤติกรรมปรับแบบไหนล่ะหมอ ก็ปรากฏว่าความไม่เข้าใจเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมปฏิบัติไม่ได้นี่คือช่องโหว่นะอาจารย์มองช่องโหว่ในการดูแลสุขภาพของภาค ของเรานะคะ ทีนี้ก็ปรากฏว่าแกก็กลับหอบยาไปที่บ้านนะคะ พอกินยาเยอะ ก็ยังไม่ได้ปรับพฤติกรรมหรือปรับนั่นแหละแต่ปรับเล็กๆน้อยๆปรับแบบผิวเผินเพราะวันหลังเดี๋ยวอาจารย์จะเจาะลึกเรื่องอาหารการกินให้เราชัดนะคะเจาะลึกเรื่องการออกกำลังกายชัดเจาะลึกเรื่องการพักผ่อนชัดนะเรื่องระบบการขับถ่ายชัดเป็นระบบระบบเลยว่าเราควรทำแบบไหนและมันมีผลกระทบอะไรนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้แกก็กลับไปกินยาทีนี้ยาเริ่มสูงขึ้น เริ่มสูงขึ้นนะยาเริ่มสูงขึ้นพอสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ปรับพฤติกรรมที่ต้นทางที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะ สุดท้ายมันจะเกิดภาวะแทรกซ้อนคืออะไรขึ้นไหม คนที่เป็นความดันขณะที่กินยาของหมอทำไมจึงล้มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ ทุกคนสงสัยกินยาหมออยู่แล้วทำไมจึงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นที่กินยาหมออยู่ไม่มาควบคุมไม่ต้นเหตุเลย นะคะ เพราะมันโดนทำลายความดันยังสูงอยู่ โดนทำลายแล้วก็ความดันยังสูงอยู่นะคะสุดท้ายคนไข้ที่กินยาหมออยู่นะคะคนไข้ที่กินยาหมออยู่นะคะ สุดท้ายสรุป เป็นอัมพฤกษ์ตัดขาเป็นอัมพาตเป็นหัวใจเป็นไต กลับไปเหลียวดูนะที่บ้านของแกยานี่กินวันละ10 เม็ดแล้ว วันละ10 เม็ดแล้ว นี่คือจากความไม่เข้าใจไงเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะ คนที่ยังไม่ป่วยก็ฟังอาจารย์ คนที่ป่วยแล้วก็ฟังอาจารย์ กลับมาดูแลพฤติกรรมยา6 เม็ดที่อาจารย์คุยทุกวันนั่นแหละนะคะเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนนอนหลับความไม่เครียดแล้วก็ใช้สเปรย์กัญชงของเรานี่แหละให้ถูกต้องนะคะคนที่ไม่ป่วยมันก็จะไม่ป่วยคนที่ป่วยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตรงต้นเหตุเข้าไปอะค่ะมันไม่ล้น ร่างกายก็ไม่เกิดการอักเสบเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นนะคนที่กินยาไขมันอยู่ถ้าปรับพฤติกรรมที่ตามที่อาจารย์สอน เวลาไปข้างหลังหมอจะลดยาไขมันพอไขมันลดมันลดทุกโรคเลยค่ะ ลดทั้งโรคความดันเบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตนี่คือเส้นทางของการป่วยของเราถ้าเกิดเรารู้นะ ก็คือสรุปว่า ทั้งหมดนะที่อาจารย์มองนะทั้งหมดที่อาจารย์มองที่เราป่วยกันเยอะตอนนี้คือจากความไม่เข้าใจ นะจากความไม่เข้าใจของเส้นทางการป่วยนะคะแล้วทีนี้หลายคนก็ไม่เข้าใจวิธีการดูแลสุขภาพซึ่งถ้าเกิดท่านดูแลสุขภาพด้วยตัวบอกแล้วหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง ร่างกายของเราเขาใช้อาหารในการบำบัดเซลล์ ไม่ได้รักษานะคะ เราทำให้อาหารการกิน5หมู่นี่แหละเกิดความสมดุลนะคะแล้วก็เซลล์แข็งแรงเซลล์ก็ทำหน้าที่ได้พอเซลล์ทำหน้าที่ได้ทุกอย่างมันก็ไม่พร่องไงพอไม่พร่องเสร็จแล้วเขาก็ทำหน้าที่ได้ตามระบบเขาเรียกว่าเกิดแก่แล้วคือตายเลยไม่ต้องเจ็บป่วยอยู่นะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะถ้าเกิดท่านมีความรู้แล้วจะได้มีความรู้ลึกและทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้สิ่งที่ช่วยเราอีกช่องทางหนึ่งก็คืออาหารนั่นแหละ ก็คืออาหารนั่นแหละแล้วมาดูที่สเปรย์ของกัญชงมันไปช่วยอย่างไรกับเส้นทางการป่วยเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกนะ แต่สเปรย์กัญชงไปช่วยเยอะมากเลยนะคะยาที่อาจารย์บอกว่าคือยา5 เม็ดที่เราต้องปฏิบัติ1เรื่องอาหารการกิน2เรื่องการออกกำลังกาย3เรื่องการขับถ่าย4เรื่องการพักผ่อน5เรื่องการไม่เครียดนะคะสเปรย์กัญชงไปช่วยนะคะสมมุติยกตัวอย่างนะคะว่าเรื่องอาหารการกินเนาะ เรากินอาหารที่มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นไข ที่ทำให้ร่างกายเราอักเสบเยอะนะคะโดยเฉพาะของที่ผ่านน้ำมันนะคะ ที่ผ่านน้ำมันเนี่ย ที่ผ่านน้ำมันหรือไขมันเลวไขมันในเค้กคุกกี้อะไรพวกนี้นะคะมันมีไขมันเลวนะไขมันทรานที่ต่างประเทศเขาห้ามแล้วแต่ว่าของเรายังใส่กันอยู่เลยนะคะไขมันพวกไขมันทรานในเค้กคุกกี้อาหารแปรรูปจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดมันอร่อยนะคะมันฟินนะเวลาทานแล้วแต่ขอโทษทีมีแป้งกับน้ำตาลสูงมากเป็นตัวก่อโรคแล้วก็มันจะมีครีมเทียมพวกนี้นะคะเนยเทียมที่เขาใส่มามันเป็นไขมันทรานที่เราทานเข้าไปพวกนี้เวลาเราทานเข้าไปนะคะมันจะทำให้อักเสบหมดเลยนะพวกชานมต่างๆของหวานพวกนี้โดยเฉพาะของหวานนะที่มีเครื่องดื่มที่มีรสหวานเวลาเราทานเข้าไปนะคะเซลล์เราอักเสบหมดเลยนะ ทำไมคนที่อายุยังไม่เยอะอยู่ๆก็เป็นเบาหวานก็มันทานในพวกนี้แหละค่ะเซลล์มันเกิดการอักเสบหมดเลย ทีนี้สเปรย์จากกัญชงไปช่วยอย่างไรก็ช่วยเรื่องลดการอักเสบไง คืออาจารย์บอกแล้วว่าสเปรย์กัญชงนี่คือเรื่องลดการอักเสบอาจารย์ยอมรับเลยนะเพราะอาจารย์เห็นแผลของอาจารย์วิสุทธ์แล้วมันทำให้เรายิ่งตอกย้ำโอ้ มันลึกจริงๆเลยนะในการดูแลเรื่องการอักเสบเพราะเราเห็นแผลอยู่ดิเราก็ไปแผนปัจจุบันอยู่ทุกวันน่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนที่ประชุมเขาเห็นขาอาจารย์วิสุทธ์หมดเลยอ่ะแล้วเขาเห็นขาอาจารย์วิสุทธ์ก่อนที่จะมาทำตัวนี้เพราะแกมารีสอร์ทด้วยไงแต่ก่อนแกไปนั่งอยู่อีกฝั่งแกใช้ขมิ้นบ้างขาของแกเหลืองทั้งขาแล้วมันโตเหมือนขาช้างแบบนั้นแหละแล้วเวลานอนกลางคืนนะแกจะปวดลุกขึ้นปวดตลอดเวลาเลยแล้วหลังจากนั้นมันเป็นข้อเท็จจริงนะคะมาดูขาแกตอนนี้สิทุกคนก็เปิดดูขาให้ทุกคนก็ตกใจ มันคือ 99% แล้วอ่ะไม่มีแผลไม่มีน้ำเหลืองไม่มีการอักเสบไม่มีการย้อยไม่มีการเยิ้มแล้วอ่ะก็แสดงว่านี่มันเป็นการผลลัพธ์ที่มันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้สเปรย์กัญชงที่อาจารย์บอกแล้วนะคะมันไม่ประโยชน์มันไม่ใช่เฉพาะฆ่าพวกเชื้อไวรัสแค่นั้นเองนะคะมันสามารถที่จะสเปรย์เข้าไปนะอาจารย์มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังต่างๆสเปรย์ใต้ลิ้นเข้าไปเลยค่ะสเปรย์ใต้ลิ้นแล้วมันจะซึมเข้าไปที่เขาเรียกว่าใต้ลิ้นของเรามันจะมีเส้นเลือดอยู่มันจะซึมเร็วมากเลยของเรานี่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะสเปรย์เข้าไปมันก็เข้าเลยแหละนะคะมันก็ซึมเข้าไปในร่างกายนะหรือว่าสเปรย์เข้าไปในคอก็ได้มันก็กลืนลงไปในกระเพาะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในกระเพาะบางทีมันโดนน้ำย่อยนะคะมันก็เหลือไปสู่ร่างกายเราไม่ 100% แต่ถ้าเกิดสเปรย์เข้าไปใต้ลิ้นอ่ะมันซึมเข้าไปสู่ที่เส้นเลือดเลยนะคะ ตรงนี้เวลาสเปรย์เข้าไปแล้วนะคะ มันจะไปช่วยเรื่องการลดการอักเสบในร่างกายของเรา ก็เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าร่างกายของเราที่ป่วยกันในภาวะปัจจุบันน่ะโรคทุกโรคมันเกิดจากการอักเสบจากพฤติกรรมของเรานี่แหละแม้แต่ความเครียดนะคะมันจะปล่อยสารอนุมูลอิสระไปทำให้เซลล์ของเราเกิดการอักเสบในเมื่อเราใช้สเปรย์กัญชงเข้าไปแล้วนะคะมันก็ช่วยเรื่องการอักเสบเราอย่าพูดเรื่องการรักษานะเราพูดเรื่องอาหารที่ถูกหลัก อาหารนี่แหละเป็นยาเราใช้อาหารให้เป็นยานะอาจารย์พูดสารสกัดสเปรย์จากกัญชงนี่เป็นอาหารนะ เป็นอาหารชั้นดีของอาจารย์นะเราพูดเป็นอาหารนะอาหารที่ช่วยในการจริงๆแล้วอาหารมันบำบัดโรคอยู่แล้วธรรมชาติเขาสร้างมาอยู่แล้วนะคะและเป็นสมุนไพรไทยแล้วก็เป็นต่อไปคนไทยจะได้มีเศรษฐกิจที่ดีในการที่จะปลูกกัญชงแล้วก็สกัดสาร CBD พวกนี้แหละมาดูแลสุขภาพดีกว่าไปใช้ยาแผนปัจจุบันอยู่นะคะแล้วก็มันแพงและมีผลกระทบด้วยและมันแก้ไขที่ปลายเหตุถ้าเกิดเรารู้เส้นทางเนาะมันก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการอักเสบนะคะมันก็เลยใช้ได้ทุกโรคเพราะอะไรรู้ไหมทุกโรคมันเกิดจากความเสื่อมเกิดจากการอักเสบหมดเลยอันนี้อาจารย์จะให้ดูว่าต้นทางว่าสเปรย์จากกัญชงไปช่วยเรื่องสุขภาพของเราอย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามอาจารย์โรคจากความเสื่อมทั้งหมดมันก็ต้องดีขึ้นเพราะเซลล์มันดีถูกไหมคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสารสกัดจาก กัญชงของเราสเปรย์จากกัญชงของเราไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ชอบมากเลยนะเรื่องการนอนหลับ เรื่องการนอนหลับมันเป็นความสุดยอดเป็นยาอายุวัฒนะนะถ้าเกิดเรานอนหลับเป็นยาอายุวัฒนะขั้นเทพเลยนะ ทุกท่านลองดูสิคะว่าวันไหนถ้าเกิดเรานอนไม่หลับเกิดอะไรขึ้น ระบบร่างกายของเรารวนหมดเลยนะรวนหมดเลยนะเรื่องการนอนหลับนี่สำคัญมากเลยลองนอนไม่หลับขี้ไม่ออกลองดูนะคะสองระบบนี้ท่านไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วนะคะ มันไอ้นั่นคือเป็นการสุขภาพของเราเริ่มแย่มันเริ่มทำลายอยู่ข้างในหมดแล้วแล้วก็มันไม่มีการซ่อมสร้างเซลล์เลยเพราะว่า growth hormone มันไม่ได้หลั่งนะคะทีนี้ตัวนี้นะคะเรื่องการนอนหลับยอมรับเลยเพราะเราจะเปรียบเทียบมาเลยอาจารย์ถามทุกคนนะอาจารย์เคยทำผลิตภัณฑ์อีกตัวมันก็นอนหลับแต่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ทีนี้เวลาสเปรย์เข้าไปวิธีการนอนหลับมันก็แตกต่างอ่ะ มันหลับแบบลึก แบบสนิทอะ แบบเหมือนพระนั่งสมาธิอะเข้าใจไหมพระนั่งสมาธิทำไมพระที่อายุเยอะๆนะคะไปดูหน้าเขายังอ่อนอ่อนแล้วเขาไม่ค่อยป่วยนะทำไมเขาไปธุดงค์แล้วเขาไม่ค่อยป่วยเป็นโน่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันก็สูงมากเลยจากการนั่งสมาธิไงสมองของเขาจะไปอยู่ใน curve เขาเรียกว่าคลื่นอะ คลื่นในเหมือนการนอนหลับเลยการนั่งสมาธินะการนอนหลับที่สนิทนะคะจะทำให้คลื่นสมองของเรานี่คือดีมากเลยนะแล้วก็จะทำให้น้ำในไขสันหลังนี่ขึ้นมาหล่อลื่น เขาเรียกว่าล้างสารพิษในสมองเลยมาถึงขั้นนั้นเลยแล้วมันจะมีฮอร์โมน growth hormone เข้ามาในการที่จะสร้างซ่อมเซลล์ของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นเห็นไหมตัวนี้สเปรย์กัญชงช่วยได้เยอะมากเลยแล้วคนทั่วไปเวลานอนไม่หลับไปไหนคะหาหมอหมอให้อะไรคะยานอนหลับ เห็นถึงจุดเด่นของเราไหมคะว่ามันจุดเด่นเยอะมากเลยหมอก็ไม่อยากให้ยานอนหลับเราหรอกแต่เรานอนไม่หลับ แต่จะดีกว่าไหมในเมื่อใช้อาหารในการบำบัดที่ไม่มีอันตรายอะไรเลยอะนะถ้ามีอันตรายมันก็คงไม่เป็นอาหารอย.ไม่ออกหรอกค่ะถ้ามีอันตรายมานิดเดียวอย.ก็ไม่ออกเราคิดง่ายๆเลยบางคนก็กลัวเกินเหตุ เดี๋ยวจะทำโน่นทำนี่เดี๋ยวจะเป็นทำลายสมองไม่ต้องคิดแทนอย.หรอกค่ะอย.ถ้าเกิดมีตัวที่ไปทำลายสมองเขาไม่ออกหรอกกว่าที่จะออกมาได้มีคนเชี่ยวชาญไม่รู้กี่ระดับในการที่ออกอย.มาได้ของเรานี่คือมันมีเขาเรียกมีป้ายอยู่ข้างหน้าแล้วคืออาหารก็คืออย.ออกให้เรียบร้อยแล้วท่านไม่ต้องไปกังวลแทนอย.เขาไม่ออกหรอกถ้าเกิดมีผลกระทบต่อสุขภาพบางคนกังวลเกินนะเกินเรื่องที่เขาได้มาตรฐานนะคิดเองทั้งหมดเลย นะคะอันนี้คือด้วยความที่เราต้องคิดตามความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสนับสนุนให้คนไทยเอาทั้งประเทศก็แล้วกัน มาฉีดสเปรย์กัญชงของร้อยหมดสิไอ้ที่นอนไม่หลับไอ้ที่เครียดอยู่อ่ะ350 บาทอ่ะนอนหลับกันทั้งประเทศอ่ะอารมณ์ดีกันทั้งประเทศอ่ะ ดีไหมคะคือการที่นอนหลับอารมณ์ดีมันทำให้โรคต่างๆมันฟื้นขึ้น มันช่วยหมด ไม่ว่าจะความดันเบาหวานลองดูดูความดันเบาหวานถ้าเกิดเครียดนอนไม่หลับความดันสูงปิ๊ดแต่ถ้าเกิดสเปรย์กัญชงเข้าของเราเข้าไปแล้วนอนหลับและอารมณ์ดีความดันมันก็ปรับสิคะเพราะความดันคนที่มีความเครียดนอนไม่หลับมันจะสูง แล้วก็ลดการอักเสบระดับเซลล์ด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าสเปรย์กัญชงของเราอ่ะ มันคุณสมบัติเป็นอาหารอาจารย์พูดได้เลยเป็นอาหารชั้นยอดเลยนะอาจารย์พูดเรื่องอาหารนะแล้วก็เกิดได้ไอโอเมก้า3จากเมล็ดกัญชงมาด้วย2อย่างนี้เราไม่ต้องไปไหนแล้วเรารักษาคนทั้งประเทศเลยแหละโดยใช้อาหารในการบำบัด2ตัวนี้มันโคตรโคตรดูแลแบบชัดเจนมากๆเลยอาหาร2ตัวนี้ นะคะมันโดยที่ว่าคนไทยบางครั้งเรายังขาดความรู้เลยเรื่องไขมันดีเรื่องโอเมก้า3 superfood อาหารบำรุงสมองกับสเปรย์ของกัญชงนะคะที่เขามีคุณสมบัติอะไรหลายอย่างที่ช่วยสุขภาพของคนไทยนะอันนี้คือเป็นภาพรวมและเป็นการตอกย้ำนะคะเพราะว่า สเปรย์จากกัญชงของเรามีสารนะคะ มีสารตัวสำคัญที่ช่วยร่างกายของเราเหมือนกับน้ำมันกัญชานั่นแหละค่ะ เพราะกัญชงกับกัญชามันต้นมาต้นเดียวกัน แต่เขามาแยกตรงสาร THC คือสารเมาแค่นั้นเอง อะไรสารเมาใน1กิโลกรัมเกิน 1% ก็คือเป็นกัญชา ถ้าเกิดสารเมาต่ำกว่า 1% ก็เป็นกัญชง มันปลูกมาต้นเดียวกันแหละค่ะ เพราะฉะนั้นสารในนั้นมัน กัญชงนี่คือเป็นสาร CBD และมีสารอะไรอีกเยอะแยะไม่ใช่ CBD อย่างเดียวนะ ไม่รู้กี่ร้อยชนิดในกัญชงอาจารย์ก็อธิบาย แต่ในกัญชามันจะมี THC เราก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นแต่คุณสมบัติของสารที่อยู่อ่ะมันยังครบ เพราะฉะนั้นการได้ผลระหว่างน้ำมันกัญชากับกัญชงมันได้ผลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสารอื่นมันมีครบ ฉะนั้นทุกคนที่ในน้ำมันกัญชามาทานกัญชงเถอะมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผ่านอย.ด้วย อย่าไปใช้ใต้ดินนะคะ ถ้าเกิดมันเยอะมันจะมีปัญหาต่อสุขภาพมันจะทำลายสมอง ที่ถ้าเกิดเรามีความรู้เราจะมีความเชื่อมั่นนะ สามารถที่จะตอบคนอื่นได้หมดเลยนะ วันนี้อาจารย์สรุปภาพรวมแค่นี้ก่อนนะคะ